ตอนนี้นะคะก็จะเริ่มออกอากาศแล้วนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเรียน ABC กับคุณครูไอซ์นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันดีกว่าค่ะ แล้วเราก็กดฉากที่ 2 นะคะก็จะเป็นวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมานะคะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับปะปาอีทจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตรงนี้ข้อเสียของโปรแกรมก็คือ เราจะต้องรอให้วิดีโอเนี่ยมันเล่นจบเลยค่ะเราจะไปกอไปอะไรไม่ได้นะคะหรือว่าไปกดซีน
สำหรับวันนี้นะครับปะปาอีทจะมาสอนอ่าน
3 เลยเนี่ยไม่ได้
A ถึง Z
เพราะว่าวิดีโอมันก็จะตัดไปเลยคือเขาจะเห็นหน้าจอเหมือนเราเลยค่ะ
ตามหลักโฟนิกนะครับ จะมีรายละเอียดอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ให้มันบันทึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยห้ามหยุดเลยโดยที่เราเลือกตัวนี้จนกว่ามันจะเสร็จ
ใช่ค่ะ
A
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยไปฉากสอง
A
ค่ะ
Apple
ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่มันก็จะขึ้นอันใหม่ทันที
B B
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ
Ball
สมมุติว่าเล่นไปใกล้จะจบแล้วนะคะ
มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์
สมมุตินะคะสมมุติว่าจบแล้วเราก็มาคลิกที่ฉาก
แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ
ก็กดปิดใหม่ตรงนี้ค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทีนี้มาฉากที่ 3 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนทุกคน ฟังเพลงแล้วพอที่จะท่อง ABC ไปแล้วหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ เราก็มาที่ฉาก 3 ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าจอเรานะคะ เราก็เปิดแบบฝึกหัดขึ้นมา นักเรียนดูค่ะ ตอนนี้ตัวอักษรหายไป 2 ตัวใช่ไหมคะ นักเรียนลองทายดูสิคะว่า 2 ตัวแรกเนี่ยคือตัวอะไร ถ้าทราบแล้ว <laughs> ค่ะ เด็กหญิงโบบอกแซดถูกไหมคะ ถูก ค่ะทีนี้นักเรียนลองเติมดูนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งอีเมลมาให้คุณครูดูนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็ทำการหยุด